สำหรับผู้ชายหลายๆคนที่มีปัญหาศีรษะเถิกกว้างนะครับแล้วก็อยากจะแก้ไขปัญหาด้วยการปลูกผม คุณทราบหรือไม่ครับว่าการปลูกผมนั้นสามารถสร้างกรอบหน้าใหม่ได้ถึง 6 รูปแบบกันเลยทีเดียว ซึ่งในวันนี้ครับผมจะมาพูดถึงกรอบหน้า 6 รูปแบบที่เป็นที่นิยมในการปลูกผมกันครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงการปลูกผมเพื่อสร้างกรอบหน้าใหม่นั้น ผมจะพูดถึงต้นเหตุของปัญหาผมบางในผู้ชายกันก่อนนะครับโดยปัญหานี้ครับเกิดจากต้นเหตุ 2 อย่างที่ทำงานร่วมกันอยู่ ปัจจัยที่ 1 คือปัจจัยทางด้านกรรมพันธุ์ที่มีส่วนมากำหนดให้เส้นผมบนหนังศีรษะของเรานั้น มีความอ่อนแอและเปราะบางต่อต้นเหตุตัวที่ 2 ซึ่งต้นเหตุตัวที่ 2 นั้นก็คือฮอร์โมนเพศชายที่มีการสร้างจากลูกอัณฑะตามปกติทุกวันนั่นเองครับโดยที่เมื่อฮอร์โมนเพศชายถูกสร้างจากลูกอัณฑะเข้าสู่กระแสเลือดไปตามร่างกายมันก็ไปทำงานตามระบบต่างๆตามปกติครับไม่ว่าจะเป็นระบบประสาทระบบกล้ามเนื้อระบบสืบพันธุ์แต่เผอิญว่าพอมันไปถึงเส้นผมครับมันกลับกลายเป็นทำให้เส้นผมเส้นโตๆกลับลงมาเป็นเส้นที่เล็กลงตามลำดับและค่อยๆหายไปจากหนังศีรษะเรื่อยๆซึ่งอาการแสดงที่ออกมานั้นส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันทั่วไปครับจะออกมาในรูปแบบของตัว M shape หรือหน้าผากถอยร่นทางด้านข้างแล้วตรงกลางอาจจะยังคงเหลืออยู่บ้างครับแล้วเป็นรูปตัว M ถ้าเป็นส่วนใหญ่แต่ในบางคนก็อาจจะหายไปพร้อมๆกันทั้งแถบแล้วก็ลึกเป็นลักษณะคล้ายตัวอักษรตัว C เข้าไปและสำหรับการแก้ไขด้วยการปลูกผมที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้ในเรื่องของการสร้างกรอบหน้าสามารถสร้างได้ออกเป็น 6 รูปแบบเลยนะครับผมขอเริ่มกันที่แบบที่ 1 ทรงตรงครับก็คือการสร้างกรอบหน้าใหม่แล้วก็ลากเป็นเส้นตรงๆมาเลยนะครับสำหรับทรงแบบนี้ก็จะเหมาะกับคนที่มีใบหน้าที่ค่อนข้างยาวครับก็จะทำให้ใบหน้าดูแคบลงมาได้ครับแบบที่2นะครับก็คือทรงธรรมชาตินั่นเองครับก็คือแนวผมที่มีการถอยร่นทางด้านข้างเข้าไปเล็กน้อยเมื่อเทียบกับตรงกลางครับที่เขาบอกว่าเป็นทรงธรรมชาติเพราะว่ามันล้อไปกับปัญหาที่เราพบกันส่วนใหญ่ที่เป็นลักษณะคล้ายๆ M shape ที่ข้างๆถอยร่นเข้าไปนั่นเองครับแบบที่ 3 ทรงโค้งจะมีลักษณะแบบที่คล้ายกับแบบธรรมชาติแต่ความโค้งเว้าที่จะลึกเข้าไปทางด้านข้างนั้นจะมีการเว้าเข้าไปที่มากกว่าแบบธรรมชาติครับเนื่องด้วยข้อจำกัดของปริมาณเส้นผมด้านหลังที่อาจจะมีไม่มากเพียงพอนั่นเองครับแบบที่ 4 ครับทรงหางเต่าครับทรงนี้ครับก็จะเป็นทรงที่จะช่วยสร้างลูกเล่นบนใบหน้าให้กับเราได้อย่างดีเลยครับเนื่องจากว่าทรงหางเต่านั้นไม่ได้เป็นทรงผมที่พบได้ตามธรรมชาตินะครับแต่กลับกลายเป็นว่าพอเรานำมาปลูกผมแล้วมันไม่ได้ดูผิดธรรมชาติเลยครับกลับสร้างความโดดเด่นบนใบหน้าได้เลยนะครับแบบที่ 5 ครับทรงเหลี่ยมนะครับก็คือการปลูกผมแล้วสร้างกรอบหน้าใหม่แล้วก็มีการหักให้เกิดการสร้างเหลี่ยมมุมที่ชัดเจนสำหรับทรงนี้ก็จะเหมาะกับคนที่อยากจะไว้ผมสั้นแล้วก็เซ็ตผมขึ้นแล้วเปิดโชว์ความเหลี่ยมความเป็นมุมที่ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนั่นเองครับและแบบที่6นะครับก็คือทรงผมรูปหัวใจนั่นเองนะทรงผมทรงนี้นะครับจะช่วยทำให้ใบหน้าดูมีความหวานมากขึ้นดูมีเสน่ห์มีความน่าหลงใหลเพิ่มมากขึ้นได้ครับไม่ว่าจะเป็นแนวผมแบบไหนนะครับที่ผมได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ เราสามารถสร้างมันขึ้นมาใหม่ได้ด้วยการปลูกผม โดยเฉพาะเทคนิค DHI Hair Transplant ครับ มีข้อดีเยอะแยะต่างๆ มากมายเลยครับ แต่ที่เด่นๆครับ ผมสรุปมา 3 อย่างเลยครับ อย่างที่ 1 แผลที่เกิดขึ้นจากเทคนิค DHI Hair Transplant นั้นมีขนาดเล็กมากครับ และไม่ทิ้งเป็นแผลเป็นทางยาวไว้ที่ด้านหลังของศีรษะ ข้อ 2 ครับด้วยเทคนิค DHI ครับ จะทำให้เราได้กราฟผมที่จะนำมาปลูกนั้น เป็นกราฟผมที่มีคุณภาพสูง และเกิดภาวะแทรกซ้อนที่ต่ำมากๆด้วยครับ และข้อ 3 ครับ ผลลัพธ์หลังการปลูกผมนั้นจะได้เส้นผมที่มีความแน่นสวยและเป็นธรรมชาติครับ โดยสรุปนะครับสำหรับแนวทรงผมที่เป็นที่นิยมสำหรับการปลูกผมนั้นก็มีอยู่ 6 รูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทรงตรงครับ ทรงธรรมชาติ ทรงโค้ง ทรงเหลี่ยม ทรงหางเต่า หรือว่าเป็นทรงรูปหัวใจนั่นเองครับ ซึ่งทรงผมเหล่านี้ครับเราก็สามารถสร้างมันขึ้นมาได้ด้วยการปลูกผมครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทคนิค DHI Hair Transplant ครับที่เป็นเทคนิคที่อาศัยพื้นฐานของ FUE แต่ด้วยนวัตกรรมที่มีความใหม่กว่าวิธีแบบดั้งเดิมครับ ก็จะช่วยทำให้การปลูกผมนั้นเกิดแผลณบริเวณด้านหลังศีรษะที่มีขนาดเล็กไม่ทิ้งเป็นแผลเป็นทางยาวได้ครับผมที่ออกมาปลูกที่มีคุณภาพสูงและเกิดภาวะแทรกซ้อนที่ต่ำมากๆ รวมถึงผลลัพธ์หลังการปลูกผมครับที่จะได้ผลลัพธ์ที่มีความแน่นเนียนสวยและเป็นธรรมชาติครับ และเช่นเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งและกด See First กันด้วยนะครับ